ถ้าคุณพาสปอร์ตหายในต่างประเทศจะทำยังไงนะคะ ช่วงนี้มีลูกค้าที่มาแปลเอกสารถามกันเยอะเลยค่ะ ก็เคยพูดไปครั้งหนึ่งนะคะ แต่บังเอิญมีคำถามถามเข้ามาก็เลยเอามาแบ่งปันกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ถ้าคุณพาสปอร์ตหายในต่างประเทศนะคะ ขั้นแรกที่คุณต้องทำนะคะ คือไปแจ้งความค่ะ พอแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็เอาใบแจ้งความไปติดต่อสถานทูตไทยในประเทศนั้นๆ สถานทูตไทยจะออกพาสปอร์ตชั่วคราวให้คุณใช้ได้ในระยะเวลาสั้นๆ เพื่อเดินทางต่อไปยังประเทศอื่นหรือกลับประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ครั้งหนึ่งครูตุ้มเคยบอกว่าก่อนเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยให้คุณถ่ายรูปพาสปอร์ตเอาไว้ หรือถ่ายรูปบัตรประชาชนเอาไว้นะคะ เวลาคุณไปแจ้งความหรือไปที่สถานทูตไทยเนี่ย คุณก็จะมีโชว์ให้เขาว่าพาสปอร์ตของคุณเลขที่เท่าไหร่ บัตรประชาชนของคุณเลขที่เท่าไหร่ มันเป็นหลักฐานแล้วในการที่สถานทูตไทยเนี่ยจะติดต่อกลับมาทางกระทรวงการต่างประเทศในประเทศไทยได้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปเที่ยวบางประเทศเนี่ยที่มีแบบโจรเยอะหรืออะไรเงี้ยนะคะ เราเก็บพาสปอร์ตยังไงให้ปลอดภัยบางทีใส่กระเป๋าถือเนี่ย มันมีโอกาสที่เราอาจจะวางไว้ เขาก็หยิบไปได้ใช่ไหมคะพาสปอร์ตกับเงินเนี่ย เราควรจะใส่กระเป๋ากางเกง แล้วกันหรือกระเป๋าเสื้อให้ติดตัวเราไว้นิดนึงเรามีเคล็ดลับนะคะ คือใส่กระเป๋ากางเกงกันตกเราก็กัดเข็มกลัดเอาไว้ ใส่กระเป๋าเสื้อเราก็กัดเข็มกลัดเอาไว้ บางคนเคยมาเล่าว่าแขวนคอเอาไว้เนี่ยเขาก็ตัดไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองหาวิธีดูที่ว่าทำยังไงให้ของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับคนฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ จาก Worldwide by Supatcha ผู้เชี่ยวชาญธุรกิจแปลเอกสารค่ะ